อ่าขึ้นมาแล้วบนบ้าน
ของแม่
คืนนี้ ห้องนี้เป็นที่นอนเรา
เข้าไปดิ เข้าไปดิเออมึงเห่าทำไมล่ะ
นั่นส้วมครับ
นี่ก็ส้วมครับ
ย้อนแสงหน้ามืดเชียว
ส้วมไง
แต่อันนี้วิวหน้าห้องนะอลังการไปหน่อยก็
ใช่ผาซ่อนแก้วปะ
อืม
ใช่อะ ใช่อะ
น่าจะใช่นะ
โอ้ดิ
วันนี้หมอกจัด
ได้ยินเสียงแม่มันได้ยินเสียงแม่
มอง มองไม่เห็นภูกระดึง
ฮะ
มองไม่เห็นภูกระดึงวันนี้หมอกจัด
ภูกระดึงอยู่ไหน
กินครับเฮียเดี๋ยวลงไปครับ